มีใครบ้างไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเวลาดมยาสลบเนี่ยเขาใส่ท่อช่วยหายใจ เวลาที่ทุกคนนอนหลับไปนะคะหนูจะมีท่อช่วยหายใจไปอยู่ในปาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเวลาที่หนูตื่นขึ้นมาแล้วหนูรู้สึกเจ็บคอ ข้อแรกที่หนูจะต้องรู้นะคะ ว่าเวลาที่หนูหลับหนูใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ในหลอดลม เราตื่นขึ้นมาเราจะมีความรู้สึกเจ็บคอเป็นอาการปกติ หนูไม่ต้องตกใจ อันนี้อาการแรกนะ ข้อที่สองพี่น้ำผึ้งบอกแล้วว่าหนูอาจจะไอหรือมีเสมหะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขนะคะ ให้ทุกคนบ้วนปาก หนูอาจจะบ้วนด้วยน้ำเย็นก็ได้นะ แต่หนูต้องมีสตินะว่าไม่เผลอกลืนลงไป จนกว่าคุณหมอหรือว่าพยาบาลจะมาบอกว่ากินได้แล้วนะ ข้อที่สามนะเราจะเจ็บแผลทันที เพราะฉะนั้นเวลาที่หนูดมยาสลบหนูทำใจไว้ได้เลยว่าตื่นขึ้นมาเราจะต้องปวดแผลแน่นอน แต่อย่าเพิ่งกลัว ก็แค่บอกว่าหนูขอยาแก้ปวดเท่านั้นเอง สามข้อเอาไปปฏิบัติได้เลยนะคะ หลังผ่าตัดหนู